Varsågod! Ja, <flowing> ja, Den va De måste hon vara lycklig! Varsågod! Stor! Jag och Det Fick jag gammelfarmor?

อรันโซนกำมันฟ้าหมูวอชกุดวอชกุดเพสเซนเตนโซนกำมันฟ้าหมูเออโอ้ยทิวซันทักมูสานขอบคุณมากค่ะโซฟีนดูแอร์เธอสวยมากคุณย่าชม ดูออกซนิกมูสันออกซโซฟีนเดียอิเอเออะเป็ดของขวัญแล้วมีของคุณปู่คุณย่าแล้วก็ของคุณลุงปู่คุณย่าเนี่ย คุณตาเจ้าค่าหล่อใช่ามามามาไก่ชุบเป้งทอดจ้า,าแล้วก็ข้าเหานียวนะคะให้หลานจ้ะน้องอรอนน้องโนรา,าสวัสดีจ้าตอนนี้พาะการห้องกับคุณลโบกก็มาอยู่ที่บ้านน้องอรอนแล้วนะคะมาช่วงฉลองวันคล้ายวันเกิด ร้านจ้าก็ตอนนี้ก็ครอบครัวรวมตัวกัน,กนคุบแล้วค่ะเยวเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศนอกจากที่น้องกันนะคะน้องโนโราเดินมาแล้วอู้โซฟีโนราโค้หมาไฮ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 โนราฮลิลโนราโซฟี Dabei läuft, wir können klar. botta Sami. Botta. ice cream. Mum. โนราเอาไอศครีมมาให้ค่ะม,มุมมุมลานเด็กน้อยคลาสจะบอกว่าคลาสไอศครีม ไอศครีมไอศครีมคราบเฮ้ยเ่นโนราเล่นโนราเุ้ไล่กันไปหมดเลยเฮ้ยโนรา Du måste sitta här. Vill du ha ljus i mm. Nej. Mm. Samantha, det får gärna komma fram och byta sekunder. Du ska sitta i Det kan mm. jag med andra pappa göra. Vi har tagit de dåliga platserna på hörnorna. ja nou, misschien toch jouw zo, ja kijk tegenwoordig ja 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 we ja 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 Ik ja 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 Ik ja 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 een ja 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 Ik heb

Vi afsker jer af Snenodo! En Jo! Ingen kan stoppe med en Snenodo! Jeg Green Goblin! Jeg Green Goblin!

Ja, det här är hel hallivaktor? Ja, han har Det en... Mycket hett. Han deppar. Han har målat med sig själv. Wow, vad du är tuff i det. Var är bra? Du bjöd inte. Nej, han kan ha den så, ja. du ta tomaten Tack så mycket. Ska du. Åh, oj. ขอบคุณมากค่ะว่าดูมันดีอะไรกันบางไม่ได้ควิ้ชีสกัเดอร์มาไลม์และดั้ครันช์บุฟเฟ่ต์นั่นก็มันเดนเกลคุกกี้สเนลก็เสร็ก็ท๊ Mm. Bäst! Folk mm. har landat och snummat ihop. Vi har flera gånger där hemma <här> fast vi har ätit mat flera gånger. Vi hade latragger och sallad och sånt. Jag trodde alla skulle tycka det var gott.

อร้อนพ่อก mm ็จะเล่นกล้องพ่อจอนนี่ก็จะเล่นกล้องลูกก็ไม่เล่นกล้องดเลยเลย ดื่มกาแฟทานเค้กเสร็จแล้วก็ทิ้งช่วงระยะหนึ่งตอนนี้ก็เตรียมทานอาหารนะคะวันนี้คุณซามิแล้วก็จอนนี่เลี้ยงทาโกสค่ะนี่เป็นชีสนะคะพริกหยวกผักกาด่ะมีกล้วย บานอนนะอันนี้เป็นทากโกสนะคะเป็นเครื่องที่หมูบาลานบาลานแฟตก็คือ,อหมูผสมเนื้อที่เขาผัดใส่ผงทากโกสนะคะขอ,ะอมมากหอมมากอืมอะ ยาตักกุศวอรักุศักกเดี๋ยวนดาวน์น่นโมเดนมอสโมเดลมอสนนั้นหนาเนอไะไหนสกนก็จะมีแบบแผ่นแล้วก็มีแบบถ้วยจะบอกถ้วยอ่ะ

Yên yeah că... hôn là mày Dạ, gõ kèn bay, gõ kèn bay, gõ kèn bay. Nhảy qua bom mà nó mà thôi lại. Bom mà bé tao đã làm xây lên. Xây rồi,

กล้องแก่นี่ซี่กอดอูดน่าอร่อยมากค่ะพ่ออ๋อพ่อบอกว่าต้องใส่ซอสลงไปด้วยอืมแน่ละแน่ละพุชาจุ๊บลอให้จุ๊บจุ๊บอย่าฮะอย่าฮะ

อืมโอ้ยสต๊อกสตโอ้ยโอ้ยใส่แหวงแน่เลยใส่พริกเยอะมากอู้ cốt ở rốn Mẹ ớt số Nú ra ớt số cốt Cô bộ ớt thải luôn nữa đuôi Wow, đi cốt Yeah, ăn lôi Yep, lôi Oh,

นี่ดูของคุณพ่อคะอ่ะอินอิ๊ดตะเกริรมสองแกะเยอะหน่อยอ่คเค,เค้ก็มีแป้งนะคะมีทากโกสค่ะตามด้วยกล้ยกะโูด <inte> มาเขือ,อ,อเทศแตงกวา หอมแดงไม่รู้อะไรบ้างจ้ะเขาใส่ก็ใส่ไปจ้ะมันใส่ก็ใส่ไปนี้นะคะ ก็เป็นน้ำซอสนะคะของทาโก้นี่แหละเขาเรียกทาโก้เนาะ,ะมีความรู้สึกว่าเหมือนพริกพริกส้มพริกส้ขมขาหมูโอเค,อเคจ้ะพี่น้องก็จะพันๆแบบนี้นะะเนาะเดี๋ยวไปนั่งทานก่อนนะคะลวเเั

Men då har inga semesterdagar därifrån när du var på nytt jobb. Du bjuder på 10 dagar och svänger igenom till fem år och har inte att betala tillbaka. Mm. Det var samma som jag fick när jag började på Stream. Mm. Därför var jag där fem år sen såg jag upp mig efter 5 år och bestämde jag redan från början att jag är Johan. Jag får och leta det är inte så det <tryck> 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 Jag har gjort hur mycket kött som helst. Vi får äta. Du får pengar de som har jobbat inför dig. Jag kan hitta det också. jag får 45 kill i ett Bil. Ja, exakt. Vad gör Jag vet inte. Vi får skälla på golvet. Ja, det är så. Jag vill äta först. Jag är ledig över hela påsket nu. Jag är kissnödig. Vad gör man då? Hade du velat så att hästarna... Johan, har du ätit färdigt? Tobbe mm. det i I väst. För var bara två och en halv timme Ja, ja. Det hade varit fett. jag tänkte vi kunde ha två ögon. Du kan också ögonen på huden. Ja. Så nu så. Jag tänkte vi skulle göra... En har vi någon ni åker smärta Trodde han var vi ta denna som vanlig. Men Ingrid, hon är inte den som bangar. Jag gick ju från toppen och ner. Ja, så, Och förlåt. <laughs> jag tyckte det var när jag såg hela backen. Och det var barnbacken. på skidorna där. Nej, herregud. Nej, det hade blev inte blivit

ยอ้อนนี่ยอรวดากนลีกนี่แอร์ <c oughs> ให้ลูชกชายกอดญาหน่อย <c oughs>

จบข้าวเหนียวไว้หลานกินไปแล้วแต่ว่าหอมไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าให้ลูกของน้องวอลลอนดูโทรศัพท์ให้จ้ะส่งคุณย่าแล้วก็ลูกชายแล้วก็แม่เขาคปณปู่คุณนย่ากันลลย ทักสมอเตนทักเฟอ์อันทักแควขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะทักเฟอรยัน เยตุสเนนพักสมิเก้ักเปเย็นขอบคุณที่ช่วยเรื่องโทรศัพท์้ามิสใหดูใหดูโอ้ไม่ได้ให้ดูโนราให้ดูให้ดูโนราให้ดูอาลีฮูไปให้ดูด กอดแล้วทุกคนคะ่ะให้เดินไยบายไม่ดีอเดินเนี่ไม่เหนียวแล้วไม่เนียวเลเราไปแกะตัว